โอ๊ย
เฮ้ย ผู้ชายท้องเหรอวะ
ฮะผู้ชายอะไร เฮ้ย แก เฮ้ยน้ำไหลๆตรงหว่างขาเขาวะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยปวดท้อง
เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าแก
โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้องมันจะคลอดลูกอ่ะ
ฮะ มึงบ้าปะเนี่ย เป็นผู้ชายนะมึงจะคลอดได้ไง
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เป็นยังไงบ้างล่ะลูก ที่ลองเป็นผู้หญิงและท้องอะ
โอ๊ย ผมมีก้างอยู่เยอะไหมก็ลูก
เยอะสิ
มีก้างเยอะหรอมีเยอะเลย
จริงเหรอ
จริงเธอ
มัน
อะไรเนี่ยแม่
อันเนี้ยเขาเรียกว่าถุงยาง เวลาลูกจะมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้ง ลูกต้องรู้จักป้องกันนะ
ฮะ ทำไมต้องป้องกันด้วยอ่ะ
เอ้า ก็มันปลอดภัยไงลูก ปลอดภัยทั้งเขาแล้วก็เรา เอานะถือว่าแม่ขอนะลูกนะ
หลายคนเลยเหรอ
ไม่ผิดหรอกว่าอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่เจออะช่างแม่งเลย
แม่
แม่เข้ามาทำไมเนี่ย
ทำไมแกไม่รู้จักป้องกันอ่ะมานี่เลยนะมานี่มานี่
แม่ แม่
มานี่
แม่
ทำไมแม่บอกแม่เตือนแกไม่ฟังเลยอ่ะก็แค่ป้องกันเอง
ทำไมต้องป้องกันด้วยอะแม่
แล้วแกรับได้ไหมล่ะถ้าแกพลาดทำผู้หญิงท้องอ่ะ แกจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งได้ไหม
ถ้ามันท้องก็แค่ออกไงแม่
นี่แกคิดว่ามันง่ายนักเหรอถ้าผู้ชายบอกให้เอาออกก็ต้องเอาออกอ่ะ เอาอย่างนี้ไหม ถ้าแกไม่คิดจะป้องกันอ่ะ แกลองมาท้องดูสักวันเอาไหม
แค่ลองท้อง1 วันแล้วก็จบใช่ไหมได้ โหแม่ ผมก็เพิ่งรู้ว่าเป็นผู้หญิงมันลำบากขนาดเนี้ย ทั้งต้องอายคนที่เขามองว่าเราท้องแล้วก็ต้องแบกท้องใหญ่ๆแบบนี้อีกทั้งปวดหลังแล้วปวดท้องด้วย
ใช่ลูกถ้าเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครคนหนึ่งนะเราต้องป้องกัน
ครับแม่